สวัสดีครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ไทยเดนมาร์กนะคะ แดดร้อนมากเลยครับเดี๋ยวจะไปเดินที่ไทยเดนมาร์กนะครับ
ไปให้พี่เขาคัดกรองไปใกล้ๆสิลูก
ชมฟาร์ม นี่น้องดา มีนั่งรถไฟ
ได้ถือได้
ไม่เป็นไรครับ
ค่าบัตรเท่าไหร่
310ครับ
310 บาท
เขาแถมนมฟรีด้วยครับ แถมนมฟรีด้วยครับ
นั่งหลัง
ครับ
นั่งกับแฟนนั่งกับ
สุดารัตน์สละสิทธิ์ค่ะหรือว่าจะเรียกว่าแอนก็ได้นะคะ
ดีแล้วนั่งตรงนี้ดีกว่านั่งง่ายเขานั่งติดตัว
ซึ่งก็เป็นมัคคุเทศก์น้อยรุ่นที่ 3 จากทางโรงเรียนมวกเหล็กวิทยาค่ะ วันนี้นะคะได้รับหน้าที่มาเป็นมัคคุเทศก์น้อยประจำวันค่ะนำพาทุกท่านนะคะเที่ยวชมฟาร์มโคนมของเรา แล้วก็จะให้ความรู้ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับฟาร์มโคนมของเรานั่นเองค่ะถ้าหากน้องแทนอยากป้อนนมไหมขี่ม้า
น้ำ
วันนี้พี่แอนจะบอกนะคะกิจกรรมของเราเนี่ยพี่แอนจะพาไปทั้งหมด
อะไรอะไร ทิชชู่ให้ไปแล้วนี่
ไม่เอาครับ
นะคะ 3สถานี ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยจะมีประมาณ 5 กิจกรรม
ทำไมผมต้องวางแบบตรงนั้นด้วยอ่ะ
แล้วหนูจะกินหรือเปล่าล่ะ
ล็อกบีบคลาย ล็อกบีบคลายแบบนี้นะคะ ส่วนคนไหนที่มีเล็บ อันนี้อย่าใช้เล็บจิกนะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่โคเนี่ยจะเจ็บเต้านมโอเคไหมคะ
เมื่อกี้เราไปรีดนมวัวมาแล้วก็ไปให้อาหารวัวตรงนู้นนะคะ
ให้อาหารให้นมวัว
พอนะให้หนึ่งรอบพอรอบที่สอง วัวแรงเยอะมากเลยจนจุกของนมมันหลุดเลยครับ
เขาโชว์การยิงหัวใจเรา ระวังนะลูกนะ อ้าวเขาจะยิงเฉพาะสาวน้อยหนุ่มน้อยเท่านั้น
5 ขวบ
ปิดไว้ ปิดไว้ดีๆลูกปิดไว้ดีๆหัวใจอยู่ตรงไหนคุณครูสอนหรือเปล่าคะหัวใจ เต้นหรือเปล่าลูกหัวใจเต้นไหม อ๋อ ใช่ เอาไปดูคนไหนจะโดดโดดดีกว่า ดูนะพี่ตีสวัสดีครับ
เฮ้
เห็นไหมมีที่นี่ที่เดียวเลยลูก เก่งจังเลยเห็นไหม กดทันหรือเปล่า กดทีนี้จะกดอีกทีหนึ่งก็กดชัตเตอร์เลยนะครับตัวนั้นเป็นม้าพันธุ์ไทย หรือม้าแก่นะครับตัวนู้นลูกตัวนู้นเดี๋ยวเขาจะยกให้ดูนะ อันนู้นตัวนู้นชื่อม้าพระเอกนะครับพระเอกสวัสดีครับ
ตบมือสิลูก
นะครับ
อืม
เห็นไหมขยับแล้ว น่าเห็นไหมลูกของเราความสนุกมันอยู่ตรงนี้นะครับของเมืองไทยเดนมาร์กอสกเรา ที่อื่นไม่มีครับม้าเต้นรำแบบนี้นะครับแล้วก็โชว์เยอะๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นกลางคืนครับ นักท่องเที่ยวจะได้ชมการพ่นไฟด้วย
บ๊ายบายน้องดาบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ อืม ไปให้อาหารปลาลูกนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวให้แม่ไปซื้อมาให้ป่ะ ดูสิปลา นี่ อ่ะอาหารปลาลูกอยู่ในขวด ค่อยๆเทลงไปลูก อืม ไปเลย ปลาอะไรลูก
ขอบคุณครับที่ฝากติดตามที่ไทยเดนมาร์กนะครับ บ๊ายบาย